เอ้มึงนี่รานเซนดีใจโอ้ไพาไพ่อนเจ้าเพ่งเนี่ยม่้คู่โอ้เอาห้องกัไฟังมึงนุมึงนี่รานเซนดีใจเอาดอกไม้มามอบให้คู่รานจะเป็นคนหูฟังคำสอนคู่และคำพ่อแม่วันที่เจ็ด แม่คููนี้เอ้ยจ้าเลยปะโอ้มวนหลายตบมือเซมเซ่ซเแล้วแน่หมู่เพคนบกเข่ากลองพี่น้องมานำกันสิไป,ปโรงเรียนโอ้เถ้าเพิ่มในห้องเพ่งมวนขอบใจเด้ยเอยถ้าเพิ่มด้อยอ่าเป็นคนหนผู้ดีเด้อเป็นอานักเรียนที่ดีของครูอาจารย์เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบสำก่อนพี่น้องสำหรับ เอ๊ะมือนี่รันเซนดีใจอ้อไพ่ไพ่อนเจาเพ่งใม่คู่อ๋อเอาห้งองกะไฟังมึงดูงมือน,นี่รันเซนดีใจเอาดอกไม้มามอบให้คู่หลานจะเป็นคนหูฟังคำสอนคู่และคำพ่อแม่วันที่เจ็ดเดือน จบเลยเปะโหม่หวนหลายตบมือสสเซมเซแล้วเน่หม่บนบกเขากรองพี่น,าาน้องมานำกันสิบไปโรงเรียนโ oh, อ้แาวเพิ่มในห้องเพยงม่วนขอบใจด้วยแาวเพิ่มด้วยอ่เป็นคนหนุ่มผู้ดีเด้อเป็นอากเรียนทีดีของครูอ,อาจารย์เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบสำก่อนพี่น้อง